เรามาต่อกันในเรื่อง evolution นะครับ ก็เป็นเรื่องการวิวัฒนาการเนาะก็เราจะมาพูดถึงเนื้อหาหลักๆกันก่อนนะครับ ก็ต้องบอกว่าก่อนที่จะมีชาวดาร์วินเนี่ยนะครับ ชาวดาร์วินเป็นผู้ศึกษาเกี่ยวกับด้านการวิวัฒนาการเป็นหลักนะครับ ที่พี่เขียนไว้เลยนะครับ ก่อนที่จะมีดาร์วิน คนสมัยนั้นเชื่อกันว่าพระเจ้าเนี่ยสร้างมีสิ่งมีชีวิตออกมาให้แตกต่างกันนะครับ แค่นั้นไม่มีอะไรเพิ่มนะครับ แต่ดาร์วินเนี่ยท้าทาย ความเชื่อเก่าๆนะครับ โดยการแบบว่าตั้งทฤษฎี natural selection ขึ้นมาอธิบายการเปลี่ยนแปลง แล้วก็การวิวัฒนาการทำให้เกิดความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตนะครับ ก็การวิวัฒนาการเนี่ยก็จะภายหลังเนี่ยก็ได้ถูกสนับสนุนโดยหลาย ๆ ทฤษฎีหลาย ๆ หลักการนะครับ ก็หลักการของวิวัฒนาการเนี่ยเบื้องต้นคือการเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อยนะครับ จนกระทั่งเปลี่ยนไปเรื่อย ๆ จนความถี่อัลลีลเนี่ยของสิ่งมีชีวิตนั้นๆเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ กลายพันธุ์แล้วก็ถ่ายทอดไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นวิวัฒนาการนะครับ ถ้าเกิดว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นๆเนี่ยเกิดในระดับประชากรแล้วเนี่ยนั่นถือว่าเป็นการวิวัฒนาการนะครับ สมมุติว่าตอนแรกเนี่ยมันมียีราฟคอสั้นหมดเลยนะครับ แล้วอยู่ดีมียีราฟคอค่อยๆค่อยๆยาวขึ้น และไอ้ตัวที่มันยาวขึ้นเนี่ยมันก็ใช้ชีวิตได้ดีขึ้นเล็กน้อยนะครับ แต่พอมันมีตัวที่ยาวกว่า เพราะว่ามันมีตัวที่ยาวมาแล้ว มันก็ต้องมีตัวที่ยาวกว่าไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะใช้ชีวิตได้ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆสมมตินะ สมมติว่ามันถูกกับไอ้การคอยาวของมันมากเลยเนี่ย ไอ้ตัวที่คอสั้นเนี่ยก็ค่อยๆจะโดดเด่นน้อยลง ไอ้ตัวที่คอยาวก็อยู่รอดได้ดีกว่าทำให้สุดท้ายแล้วทั้งฝูงทั้งโลกเนี่ยเหลือแต่ตัวคอยาวนะครับ อันนี้ก็เป็นแผนภาพการวิวัฒนาการของช้างนะครับ ก็เริ่มมาจากบรรพบุรุษของมันเลยนะครับนี้ก็ไม่มีอะไรนะแต่อาจารย์อธิบายเยอะมากนะครับ ไปดูคลิปย้อนหลังได้ ก็ evolution เนี่ยหรือการวิวัฒนาการเนี่ยเป็นแบบกุญแจสำคัญในการทำให้เราเข้าใจในธรรมชาติของชีวิตเลยนะครับ ก็ สิ่งที่สำคัญเนี่ยที่จะช่วยที่การวิวัฒนาการเนี่ยจะช่วยหรือว่าเกี่ยวข้องกันเนี่ยก็คือเป็นศาสตร์เหล่านี้นะครับ ก็เป็นพฤติกรรมระบบนิเวศ ประชากร อนุกรมวิธานและ taxonomy นะก็คือพวกที่เราจะได้เรียนกันต่อไปนะครับ พันธุศาสตร์นะครับผมหรือว่า physiology ก็คือสรีรวิทยานะครับ หรือว่าจะเป็นสัณฐานวิทยา แล้วก็เป็น molecular biology ด้วยนะครับ ซึ่งหลักฐานของการที่มาสนับสนุนการวิวัฒนาการทฤษฎีวิวัฒนาการของชาร์ลดาร์วินเนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะครับ ก็อย่างเช่น fossil record นะครับ ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับ เวลาผ่านไปเนี่ยมันจะมีชั้นหินที่ถูกทับถมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ คนละชั้นเนี่ยก็เท่ากับว่าเป็นคนละยุคกันประมาณนี้เนาะแต่ว่าเราเนี่ยดันพบ หนึ่งชั้นเนี่ยพบสิ่งมีชีวิตจำพวกเดียวเท่านั้นนะครับ คนละชั้นเนี่ยพบไม่สามารถพบคนละเอยไม่สามารถพบชนิดเดียวกันที่คนละชั้นได้เลยนะครับ นั่นแปลว่าไม่ได้สิ่งมีชีวิตทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นมาพร้อมกันนะครับ ก็สนับสนุนทฤษฎี evolution นะครับ เพราะว่ารุ่นก่อนเนี่ยก็จะมีสิ่งมีชีวิตจำพวกนี้ แล้วมันก็วิวัฒนาการกลายเป็นอีกพวกหนึ่งพอมันตายเนี่ยมันก็เข้าไปอยู่ในชั้นหินนะครับ ซึ่งมันก็นับเป็นคนละพวกนะครับ ไม่มีสิ่งมีชีวิตที่แบบเหมือนกันแต่อยู่คนละชั้นเลยนะครับ เพราะว่ามัน สิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน แล้วอยู่คนละยุคได้เนี่ยก็ถือว่าหายากนะครับ ซึ่งหมายความว่ามันอาจจะอยู่คนละยุคได้นะครับ ซึ่งหมายความว่าสิ่งมีชีวิตนั้นอันนั้นเนี่ยมีชีวิตยืนยาวนะครับ แต่ว่าพอมันหมดช่วงที่มันมีชีวิตไปอ่ะมันก็จะไม่พบช่วงต่อไปแล้วนะครับ นี่ก็คือเป็นทฤษฎีเป็นหลักฐานที่มาสนับสนุนนะครับ นี่ก็เป็นตารางแบ่งยุคนะครับก็เริ่มแต่ คือแคมเบรียนนะครับ Paleozoic Mesozoic ก็ Cenozoic นะครับ ก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับ สมมุติว่าออกสอบเป็น Open Book อยู่แล้ว หลักฐานต่อไปนะครับก็เป็นการที่กระดูกนี้เป็นแขนข้างขวาแล้วก็ขาข้างขวาขาหน้าข้างขวาของสัตว์หลายๆชนิดนะครับมารวมกัน แล้วก็เนี่ยเห็นไหมครับว่าสัตว์ทุกชนิดเนี่ยมันจะมีกระดูกตรงนี้ 2 แท่งเหมือนกันนะครับเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะมนุษย์เช่นเดียวกันนะครับมีก็แปลว่าสัตว์ทั้งหมดเนี่ยเหล่านี้เนี่ยมีบรรพบุรุษใกล้เคียงกันมาก่อนนะครับยิ่งเหมือนมากก็แปลว่าอาจจะยิ่งไม่ได้หมายความว่ายิ่งเหมือนมากจะยิ่งบรรพบุรุษใกล้เคียงกันมากนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าเราต้องเคยมีบรรพบุรุษเดียวกันกับนกกับตุ่นกับวาฬอะไรพวกนี้มาก่อนอยู่แล้วนะครับต่อไปเนี่ยจะเห็นได้ว่า embryo เนี่ยหลังๆเนี่ยเราจะเริ่มดูออกแล้วว่าอันนี้เป็นมนุษย์นะอันนี้เป็นกระต่ายนี่เป็นไก่นี่เป็นเต่านี่เป็นซาลาแมนเดอร์นี่เป็นปลานะครับพอจะแยกออกได้บ้างนะครับแต่เมื่อเราย้อนไปดูที่ตอนเป็น embryo เลยนะครับแยกไม่ออกเหมือนกันไปหมดเลยนะครับก็แปลว่าสมัยก่อนเนี่ยตัวอ่อนของสิ่งมีชีวิตยุคโบราณเนี่ยมันก็น่าจะคล้ายๆแบบนี้เนี่ยมันวิวัฒนาการไม่ต่างกันมากนะครับพอเป็นไซโกตปุ๊บก็ไอสองตัวนี้เริ่มแยกออกไปเหมือนกันแล้วแต่2ตัวนี้ก็ยังแยกจากกันไม่ค่อยออกอยู่ดีแต่4ตัวนี้นะครับยังเหมือนกันอยู่นะครับยังแยกไม่ค่อยออกเลยนะครับจะมาแยกออกก็ต่อเมื่อมันโตขึ้นมาแล้วนี่ก็เป็นหลักฐานที่บ่งบอกว่าสิ่งมีชีวิตหลายๆชนิดเนี่ยวิวัฒนาการมาจากสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวนะครับนั่นเองอันนี้นะครับเป็นการเป็นความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตสปีชีส์เดียวเท่านั้นนะครับก็แปลว่าสมัยก่อนเนี่ยมันอาจจะมีหมาสุนัขเนี่ยแค่พันธุ์เดียวเท่านั้นแต่ว่าพอมันเกิดความหลากหลายไปผสมกับพันธุ์นู้นพันธุ์นี้มันก็เกิดขึ้นมาเป็นพันธุ์ใหม่พันธุ์ใหม่ขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้ยังไม่นับพันธุ์ผสมนะครับเพราะว่าอันนั้นยังไม่ถือว่าเป็นการวิวัฒนาการเพราะว่าลักษณะมันก็แค่เอา2อันมารวมกันนะครับแต่ไม่แน่พันธุ์ผสมในอนาคตนี่มันอาจจะกลายเป็นพันธุ์ใหม่ขึ้นมาอันนี้ก็มีหลายชนิดนะครับอีกอย่างหนึ่งที่สนับสนุนทฤษฎีวิวัฒนาการนะครับก็คือ ทฤษฎีที่ว่าสิ่งมีชีวิตเดียวกันเนี่ยถูกแบ่งแยกพื้นที่ออกไปเนี่ยอันนี้เขาคาดว่าเคยเป็นพื้นที่เดียวกันมาก่อนนะครับก็จะมีอันนี้พี่ไม่แน่ใจว่ามันอาจจะเป็นเรียกพี่ขอเรียกมันว่ากิ้งก่าจิ้งจกจิ้งจกแล้วกันจิ้งเหลนจิ้งเหลนแล้วกันครับในแต่ละพื้นที่เนี่ยพบจิ้งเหลนที่มีลักษณะคล้ายกันมากแต่ว่าไม่เหมือนกันแต่เขาก็เดากันว่าก่อนที่ไอ้มันจะแตกกระจายไปอย่างนี้เนี่ยมันเคยเป็นสัตว์ชนิดเดียวกันมาก่อนเคยเป็นจิ้งเหลนชนิดเดียวกันมาก่อนแต่พอแผ่นดินมันแยกกันและไอ้จิ้งเหลนพวกนี้มันแยกออกไปอยู่คนละที่กันเนี่ยนะครับมันก็วิวัฒนาการแยกกันเพราะว่ามันไม่มีการผสมข้ามสายข้ามกันแต่ละพวกมันก็วิวัฒนาการไปของมันเองนะครับจนทำให้มันมีความแตกต่างเกิดขึ้นทั้งที่คาดว่ามันก็เคยเป็นชนิดเดียวกันมาก่อนนั่นเองครับอันนี้เนี่ยเป็นการตารางแสดงความแตกต่างระหว่างเป็น กรดอะมิโนนะครับลูกคู่กรดอะมิโนเนี่ยในสายในโพลีเปปไทด์ในฮีโมโกลบินนะครับของมนุษย์เมื่อเทียบกับสัตว์อื่นๆว่าต่างกันเท่าไหร่นะครับอย่างไอลิงเนี่ยแทบจะไม่ต่างเลย แต่ว่าก็ยังต่างอยู่บ้างนะครับหนูก็ต่างนะครับไก่ส่วนแลมเพรหรือว่าพวกจำพวกปลาปากเดียวหรือปลาปากกลมเนี่ยนะครับก็ต่างกันมากนะครับซึ่งยิ่งต่างกันมากแปลว่าเราแยกกันกับบรรพบุรุษเขาเนี่ยมานานมากแล้วนะอย่างเช่นลิงกับมนุษย์เนี่ยเขาคงจะแยกกันได้ไม่นานประมาณนี้นะแต่ไอ้ลิงคนกับไอ้แลมเพรเนี่ยน่าจะแยกกันมานานแล้วแยกนี่หมายถึงว่าบรรพบุรุษที่แบ่งออกมาแล้วมันวิวัฒนาการต่อไปเรื่อยเพราะว่ามันต่างกันขนาดนี้แปลว่ามันน่าจะวิวัฒนาการแยกกันมานานแล้วนะครับ อันนี้เป็นคำอธิบายของคำว่าวิวัฒนาการนะครับเป็นการที่เปลี่ยนความถี่ของแอลลีลนะครับ ใน ระดับประชากรนะครับของสิ่งมีชีวิตนั้นๆนั่นเองนะครับกลไกหรือว่าที่จะกลไกที่จะนำไปสู่การ วิวัฒนาการได้เนี่ยก็มีดังนี้ครับอันแรกเนี่ยเป็น genetic mutation นะครับก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงนิวคลีโอไทด์ลำดับของนิวคลีโอไทด์นะครับใน จีโนมของ สิ่งมีชีวิตนั้นๆนะครับนะอย่างเช่นสิ่งมีชีวิตเนี่ยอาจจะเคยเป็นเทาอ่อนมาก่อนแล้วก็วิวัฒนาการมาเป็นขาวเทาแล้วก็เข้มเทาเข้มนะครับ ซึ่ง ไม่ ไอตัวขาวเนี่ยมันอาจจะถูกกำจัดด้วยเหตุผลบางอย่างนะครับ ทำให้เหลือแค่เทากับเทาเข้มเท่านั้นแล้วเมื่อเทากับเทาเข้มมันผสมกันไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะเกิดเทาที่เข้มกว่า แล้วก็กลายเป็นเข้มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันก็จะเหลือ แค่เทากับเทาเข้มส่วนตัวที่มันอ่อนเนี่ยมันอยู่ไม่ได้นะครับเพราะว่า อันนี้คาดว่าตัวที่เข้มกว่าเนี่ยจะมีโอกาสในการอยู่มากกว่าซึ่ง ด้วยเหตุผลอะไรอันนี้ไม่ทราบนะครับแต่ว่า เป็นสมมุติขึ้นแล้วกันว่าสมมุติว่า พื้นที่แถวนั้นเนี่ยมันมืดนะครับตัวสีขาวน่าจะโดดเด่นมากกว่า ก็เลยจะถูก ล่ามากกว่าหรือไม่ก็ตัวสีขาวมักจะมีความอ่อนแอ มากกว่าประมาณนี้นะครับผม ต่อไปเป็น genetic drift นะครับก็ เป็นการผสมแบบมั่วๆสมมุติว่าความถี่อัลลีลเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยมันเท่ากันหมดเลยอันนี้มี5นี่มี5อันนี้ก็มี5อย่างละ5สีน้ำเงินสีแดงสีเหลือง อย่างละ5นะฮะแต่พอผสมกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย สีแดงมันดันโดนเลือกน้อยอันนี้ไม่มีหลักการนะครับเพียงแค่สุ่มแต่ว่าสุ่มขึ้นมาแล้วมันบังเอิญสีแดงเนี่ยไม่ได้โดนเลือกผสมพันธุ์กับเขาเลยรุ่นต่อไปเรื่อยๆสีแดงก็น้อยลงเรื่อยๆจนกระทั่งไม่มีสีแดงเลยนะครับอันนี้คือความถี่ของแอลลีลเนี่ยหายไปนะครับเพราะว่าแอลลีลสีแดงเนี่ยโดนสุ่มมั่วผสมกันไปเรื่อยๆจนมันหายไปอาจจะเกิดการ random แบบนี้ในธรรมชาติก็ได้นะครับอย่างเช่นแบบนี้ก็มีนะครับแมลงสาบสีขาวเนี่ยอาจจะเป็นสีเทาก็ได้ดันคนรักกว่าคนไม่ชอบเหยียบแต่พอสีเขียวเนี่ยคนเกลียดเหยียบเหยียบเหยียบสุดท้ายความถี่อัลลีลมันก็จะเหลือแค่นี้อันนี้ก็นับเป็นการแบบว่าปัจจัยที่นำไปสู่การวิวัฒนาการได้ก็ใครจะไปรู้ครับแค่สีที่ต่างไปมันก็นับเป็นการวิวัฒนาการได้เหมือนกัน นะครับเพราะว่าสีต่างไปแล้วมนุษย์ไม่เหยียบใครๆก็อยากจะสีเหลืองนะครับเพราะว่าถ้าสีเขียวไปแล้วโดนมนุษย์เหยียบเนี่ยก็ไม่มีใครอยากเป็นนะครับ ยีน flow เนี่ยนะครับหรือว่าเรียกกันว่ายีน migration เนี่ยก็จะเป็นการ transfer หรือว่าส่งผ่านยีนหรือว่า allele เนี่ยจากประชากรกลุ่มหนึ่งไปอีกกลุ่มหนึ่งเช่นแบบนี้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยกลุ่มนี้กลุ่มซ้ายมือเนี่ยไม่มีสีอ่อนเลย ความถี่ allele เนี่ยคือ1เพราะว่า allele เนี่ยมีแบบเดียวเลยก็คือสีแบบเดียวเลยนะครับจนกระทั่งมันเกิดการเดินทางแลกเปลี่ยนกันสีน้ำตาลไปฝั่งนู้นความถี่ allele ฝั่งนี้เปลี่ยนแน่นอนครับเพราะว่ามีสีน้ำตาลไปเยือนอันนี้เช่นเดียวกันเปลี่ยนแน่นอนครับไม่เคยมีสีเหลืองมาก่อนเลยสีเหลืองดันเข้าไปอยู่ในกลุ่มนี้แน่นอนว่าความถี่ต้องเปลี่ยนนะครับเราไม่ยังไม่นับในว่าสีน้ำตาลจะไปผสมพันธุ์กับสีเหลืองอีกมันจะกลายเป็นสีเหลืองเพิ่มขึ้นหรือสีใหม่ขึ้นก็ความถี่ allele ก็เปลี่ยนแน่นอนนะครับต่อไปเป็น genetic hiking นะครับก็เป็นการบ่งบอกถึงยีนบางยีนเนี่ยที่สามารถแพร่กระจายตัวเองได้เร็วมีความสามารถในการถูกคัดเลือกมานะครับอย่างเช่นยีน X เนี่ยเป็นยีนสมมุตินะยีน X นะครับผสมกับคนอื่นมีตอนแรกเนี่ยมีแค่คนเดียวที่มียีน X นะครับแต่มันดันผสมกับคนอื่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนยีน X เนี่ยมันถ่ายทอดไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานจนเรื่อยๆเรื่อยๆยีน X มันดันเก่งมันดันแบบว่าเป็นไปข่มยีนอื่นได้นะครับยีน X ก็เลยแพร่กระจายไปทั่วนะครับก็ทำให้ประชากรกลุ่มนั้นๆเนี่ยจากที่อาจจะเคยมีคนที่มียีน X แค่คนเดียวเนี่ยก็วิวัฒนาการกลายเป็นคนที่มียีน X หลายคนหมายถึงว่าวิวัฒนาการไปเป็นว่าทั้งกลุ่มประชากรนั้นเนี่ยมียีน X กันเกือบทุกคนเลยอันนี้ก็นับเป็น ปัจจัยที่ส่งผลเกิดวิวัฒนาการได้นะครับก็คือยีนนั่นเองมันดันมีความสามารถในการแพร่กระจายตัวสูงนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เป็นแบบทฤษฎีแล้วก็เป็นแบบปัจจัยหลักๆเลยคือ natural selection นะครับคือเป็นการแข่งกันเพื่อที่จะเหมาะสมนั่นเองนะครับส่วนตัวที่เหมาะสมที่สุดเนี่ยมักจะรอดแล้วก็วิวัฒนาการมาให้ถูกคัดเลือกโดยธรรมชาตินะครับประมาณนี้นะฮะอย่างเช่นรูปซ้ายรูปขวาเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าสิ่งแวดล้อมที่เป็นสีดำเราแทบจะไม่เห็นผีเสื้อตัวสีดำเลยในสิ่งแวดล้อมแบบนี้เนี่ยผีเสื้อตัวสีดำก็จะอยู่รอดได้มากกว่าเพราะว่าไม่โดดเด่นนะครับแล้วก็จะไม่โดนล่าเป็นเหยื่อมากเช่นเดียวกันในรูปทางขวาเนี่ยมัก ถึงเราจะเห็นเป็นรูปเดียวกันเนี่ยนะครับแต่ว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันดันเปลี่ยนเป็นสีขาวตรงกันข้ามกับรูปเมื่อกี้ผีเสื้อสีดำก็จะโดนล่าเป็นเหยื่อได้ง่ายอันนี้ก็จะเป็นการ selection แบบเป็นตัวอย่างการ selection นะครับอย่างเช่นเส้นสีแดงคือ before นะก็คือก่อนเส้นสีน้ำเงินคือหลังนะครับมันอาจจะเคยมีหอย3สีนี้นะครับซึ่งเป็นหอยชนิดเดียวกันเลยนะแต่มันดันไม่แค่มี3สีเมื่อก่อนเนี้ยมันมีสีนี้เยอะมากแล้วเพราะอะไรไม่รู้นะครับคนน่ะอาจจะชอบกินสีนี้ก็ได้เนาะทำให้ จำนวนของสีนี้มันลดลงมากนะครับอันนี้เรียกว่า disruptive selection นะครับก็คือมีตัวหนึ่งที่หายไปอย่างรุนแรงนะครับอาจจะโดนจับกินหมดเลยเหลือแค่2ตัวนี้2ตัวนี้คนไม่ชอบกิน ประมาณนี้อาจจะเป็นประมาณนี้นะครับ ข้อ 2 เป็น stabilizing selection นะครับ ก็คือการปรับด้วยความสมดุลไม่ได้โดน disrupt โดยใครนะครับอ่ะจิ้งจกเนี่ยอาจจะมีหางสั้น หางปานกลาง หางยาวนี่นะครับ ก็ถูกปรับให้สมดุลสภาพแวดล้อมเนี่ยตัวหางสั้นเนี่ยมันอาจจะเรียกว่าไงอะเคลื่อนไหวได้ไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยพอหางมันสั้นแล้วอาจจะแบบว่าไต่กำแพงไม่ดีอะไรเงี้ยอาจจะส่วนหางยาวเกินไปก็อาจจะโดนจับได้ง่าย จับหางแป๊บเดียวก็ได้แล้วอะไรอย่างงี้นะครับสองฝั่งนี้ก็เลยค่อยๆลดลงไป แต่ก็ไม่ได้ลดลงเยอะนะครับทำให้เหลือตัวหางที่มันเหมาะสมเนี่ยยังคงที่นะครับไม่ได้ลดลงไปมาก เพราะว่าอาจจะเป็นตัวที่เหมาะสมที่สุดนะครับส่วนdirectional selection นะครับก็เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบชัดเจนนะครับ ก่อนหน้านี้อาจจะเคยมียีราฟคอสั้นมาก่อน เหมือนที่พี่พูดเมื่อตอนต้นเลย มียีราฟคอสั้นมาก่อน แล้วไม่เคยมียีราฟคอยาวเลย แต่พอมันมียีราฟคอยาวมาปุ๊บค่อยๆมียีราฟคอยาวขึ้นยาวขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยภายหลังเนี่ยมันอาจจะไม่เหลือยีราฟคอสั้นหลงเหลืออยู่เลยก็ได้นะครับเพราะว่าคอยาวมันได้เปรียบกว่า แล้วก็ เหมาะสมกับธรรมชาติมากกว่า มันจึงค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆอย่างพอมันเริ่มมีคอยาวเนี่ยอาจจะค่อยๆเพิ่มจำนวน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 มาเรื่อยๆส่วนไอ้คอสั้นเนี่ยอาจจะที่เคยมีเยอะมันอาจจะค่อยๆลดค่อยๆลดค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆประมาณนี้นะครับก็หมดแล้วสำหรับ การวิวัฒนาการนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าสรุปนะครับ ก็มาอ่านได้นะฮะอันนี้เนี่ยเป็น แผนภาพชาวดาร์วินที่ชาวดาร์วินวาดเอาไว้ตั้งแต่แรกๆเลยนะครับปี 1837 เป็นแผนภาพการวิวัฒนาการแผนแรกบนโลกใบนี้นะครับ ก็ยังหาดูได้อยู่นะครับ อันนี้เขาก็ทฤษฎีของเขาคือสิ่งมีชีวิตตั้งต้นเพียงตัวเดียวเนี่ยแต่แขนงออกมาเป็น A B C D ก็เป็นธรรมชาติมหัศจรรย์มากนะครับ ก็โอเค จบแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการเรียนเรื่อง diversity of life หรือว่าอนุกรมวิธานนั่นแหละครับ เดี๋ยวเราจะได้เรียนกับพี่อีกคนหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ก็ขอให้ทำข้อสอบได้ทุกคนนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ